คุณรู้ไหม เรามีสิทธิอะไรบ้างตั้งแต่เกิดจนตาย มนุษย์เรามีสิทธิตั้งแต่กำเนิด โดยบิดามารดาจะได้รับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด 600 บาทต่อเดือน แต่ต้องเป็นครอบครัวที่มีฐานะยากจน และบิดามารดามีหน้าที่ในการอุปการะเลี้ยงดูบุตรจนบรรลุนิติภาวะ นอกจากนี้บุคคลย่อมมีสิทธิเสรีภาพในชีวิตและร่างกาย และมีหน้าที่ในการเข้ารับการศึกษาภาคบังคับ ตั้งแต่ระดับอนุบาลไปจนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 สิทธิผู้ชายและผู้หญิงเท่าเทียมกัน การเลือกปฏิบัติต่อบุคคลจะกระทำไม่ได้ การนับถือศาสนา บุคคลย่อมมีสิทธิในการเลือกนับถือได้อย่างอิสระ และมีสิทธิเสรีภาพในการประกอบอาชีพที่สุจริต สิทธิประกันสังคม สิทธิคลอดบุตร สามารถเบิกค่าคลอดบุตรได้ สิทธิรับเงินสงเคราะห์บุตร สิทธิลาออกได้รับเงินชดเชย สิทธิชราภาพได้รับบำเหน็จหรือบำนาญ เสียชีวิตได้รับค่าทำศพ เมื่ออายุ 20 ปี มีสิทธิทำนิติกรรมต่างๆได้ด้วยตนเอง และมีสิทธิแต่งงานได้โดยไม่ต้องขออนุญาตจากผู้ปกครอง อีกทั้งยังได้รับบริการสาธารณสุขของรัฐ เมื่อเกษียณอายุ 60 ปีขึ้นไป จะได้รับสิทธิเบี้ยผู้สูงอายุ 600-1,000 บาทต่อเดือน และมีสิทธิทำพินัยกรรมเพื่อประโยชน์ของคนตายและคนเป็น
คนที่รู้กฎหมายนั้นเนี่ยย่อมได้เปรียบครับเพราะว่าในทางหลักกฎหมายเนี่ยมีหลักการสากลทั่วโลกเหมือนกันว่าความไม่รู้กฎหมายไม่เป็นข้อแก้ตัวให้พ้นผิดเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รู้กฎหมายแล้วเราทำผิดกฎหมายขึ้นมาเนี่ยครับเราถูกตำรวจจับหรือเราเสียเปรียบในทางกฎหมายเราถูกโกงเราถูกเอาเปรียบในทางกฎหมายเนี่ยเราไม่สามารถอ้างได้เลยครับว่าเราไม่รู้กฎหมาย ในส่วนของสิทธิเสรีภาพที่ประชาชนพึงมีพึงได้เนี่ยนะครับ โดยหลักกฎหมายแล้วเนี่ยมีการรับรองสิทธิเสรีภาพของประชาชนไว้ในบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญของกฎหมายนะครับตั้งแต่ในระดับพระราชบัญญัติจนกระทั่งถึงในระดับของกฎระเบียบข้อบังคับนักกฎหมายสามารถใช้ความรู้นั้นช่วยเหลือประชาชนก็ได้หรือไปเอารัดเอาเปรียบประชาชนก็ได้นั่นคือสิ่งที่เราระมัดระวังและพร่ำสอนมากสำหรับคนที่จะมาเป็นนักกฎหมายครับว่าความรู้อย่างเดียวไม่พอครับคุณธรรมจริยธรรมจรรยาบรรณของวิชาชีพนักกฎหมายไม่น้อยไปกว่าองค์ความรู้ครับ คณะนิติศาสตร์นิด้านะครับคือเราเน้นในเรื่องของกฎหมายเพื่อการพัฒนานะครับแล้วก็ในเรื่องของสังคมวิทยาทางกฎหมายครับการมองกฎหมายในความเป็นจริง นอกเหนือจากกฎหมายในเชิงบทบัญญัติลายลักษณ์อักษร เพื่อให้ตอบโจทย์ของสถาบันด้วยนะครับที่เราเป็นสถาบันที่เน้นในเรื่องของการบริหารการพัฒนาหรือพัฒนาบริหารศาสตร์ เพราะฉะนั้นนิติศาสตร์ของนิด้าจึงเป็นนิติพัฒนาบริหารศาสตร์ครับ นิตินิด้าคือกฎหมายเพื่อการพัฒนา เพราะนิด้าคือที่สุดครับ